สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอใน TikTok เนาะจะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้นะคะก็คือ SPESMM นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อแบบนี้เลยเนาะและวันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิปของ TikTok นะคะ ก็เลือกไปที่ TikTok ได้เลย เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการได้เลย หมวดหมู่ที่เราใช้คือรวบรวมบริการที่รวดเร็วนะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะคะ บริการก็จะมีให้เลือกมากมายเลยเนาะ เราใช้เป็นบริการที่ 1231 นะคะ เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนกลับไป copy link นะคะ วิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลย แล้วก็จะเอาเป็นวิดีโอนี้นะคะ ก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ให้นำลิงก์มาวางนะคะ และใส่จำนวนที่เราต้องการเนาะ เวลาเฉลี่ยของเรานะคะอยู่ที่ประมาณ 1 นาทีเนาะ ค่าใช้จ่ายแค่ 0.4 บาทเอง จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยแต่นี้นะคะ หลังจากที่เรารีมาแล้วนะคะ จากแค่ 20 วิวเมื่อกี้ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น 985 วิวแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจบริการดีๆแบบนี้เนาะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์แล้วเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ